สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ bunnynew Channel นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม ROV นะครับผม วันนี้เราก็จะมา เล่น rank กันนะครับนี่ครับผมก็อยู่แพลตินัม1นะครับ ถ้าตานี้ผมชนะนะผมจะได้ขึ้นเป็น diamond นะครับ โอเคครับ10 วิแล้ว โอเคครับเข้าร่วมเลย เราจะมาดูกันว่าวันนี้ผมจะสามารถ ขึ้น rank เป็น diamond ได้หรือเปล่านะครับ มายังมายัง โอเคครับ จะเล่นตัวอะไรดี เดี๋ยว ขอลองดูทีมนะครับ ผมว่าในใจนะผมว่าจะเล่นเป็นไอตัวนี้เป็นไอตัวใหม่นี่ เทพเจ้าโลกินะครับ ลอยมาจากฟากฟ้าสวยงามมาก ดูซิว่าผมจะใช้ไอเจ้าตัวนี้นะครับ ขึ้นแรงได้หรือไม่ ไปแล้วครับเข้าหน้าโหลดเกมแล้ว ฝั่งของเราก็จะมีเป็นทาร่านะครับแล้วก็มีผมนะครับเป็น โลกิ มีลูบูมีบัตเตอร์ฟลายแล้วก็มีแวนเฮลซิงนะครับส่วนฝั่งคู่ต่อสู้จะมีเป็นตัวตลกนะครับเป็นแวนเฮลซิงเป็น skin ด้วยนะ แล้วก็มีตัวโอเมก้าบัตเตอร์ฟลายแล้วก็เป็นกิลดรอนะครับ โหโหดนะ <laughs> ฝั่งคู่ต่อสู้เราโหดมากนะ combo เขาอะ แต่ฝั่งเราก็โหดเหมือนกัน โอเคครับเราจะดูกันว่า จะสามารถชนะได้ไหม ผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะวันนี้ฟอร์มดีครับวันนี้ชนะติดต่อกันมาหลายครั้งนะครับ ก็คาดว่าน่าจะชนะนะ <laughs> แต่วันนี้ผมไม่น่าจะเป็นแบบ solo lane นะผมอาจจะไปยืนกับเพื่อนนะครับ เพราะว่าไอตัวโลกิเนี่ยมัน ยืนคนเดียวค่อนข้างจะเสียเปรียบนะ1-1เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนโอเคเดี๋ยวเราไปล่าง เดี๋ยวมีเจ้าลิปโป้มากลาง โอเคครับเราจะไปยืนกับเพื่อน เรามีไอ้นี้เทคนิคเนาะเทคนิคน้อยๆ นะครับถ้าเรามาช่วยไอ้ ตัวบัตเตอร์ไฟตีนะครับมันจะทำให้ เขาฟาร์มไวขึ้นนะครับ แล้วเขาจะเวล4เลเวล4ไวขึ้น มันก็จะทำให้เขามาสามารถ gank เราได้ไวนะครับ เอาละครับเข้าเลนมาแล้ว นี่ครับ นี่ครับ skill ของ โลกิ ก็จะเป็นท่า2จะเป็นการโซนนะครับโซนไม่ให้คู่ต่อสู้เข้ามา มันก็เข้ามาได้แหละแต่มันก็จะเจอ damage ของเรา ก่อนที่มันจะเข้ามาถึงตัวเรานะครับ เอาละครับตอนนี้โอ้ยแวนเฮลซิงไปแล้วครับเพื่อนเรา <laughs> โอ้โห โอ้โหไม่โดนครับโห เรียบร้อยครับ เพื่อนเราตายไปแล้วครับเป็น first blood ไปโอ้ตายไวมากเลย เราไม่สามารถช่วยเพื่อนเราไว้ได้นะครับ สวยแล้ว <laughs> โดนเก็บ first blood ไป โอ้ยเราขอโทษเพื่อน ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ ถือว่าเราพลาดเนาะ อุ้ยโดนยิง เอาละเว้ย ช็อตไปดิ ตอนนี้เราก็เลเวล2อยู่นะครับ สังเกตด้านบน ตรงกลางมีติ๊กแล้วติ๊กแล้ว โอ้โหด้านบนโดนคิวแล้วครับ โอ้ยังไงเนี่ยอุ้ยแวนเฮลซิงได้ตีได้ตีได้ตีโหเราเลือดน้อยมาก โอเคครับล็อกปั๊บโดนแล้ว นี่ครับดักหน้า โอ้ยัง ตอนนี้ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับอยู่ในช่วงต้นเกมอยู่นะครับ เดี๋ยวรอ teamfight นะ เดี๋ยวจะโชว์ศักยภาพของไอ้เจ้าตัวนี้ให้ดูนะว่ามัน เก่งยังไงกับ teamfight นะครับ <laughs> นี่เรากำลังลง rank อยู่นะครับ rank diamond เลยนะ <laughs> ระดับก็ สูงนะครับ diamond ก็ค่อนข้างสูง rank ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ มี bronze เนาะมี bronze 3 bronze 2 bronze 1มี silver ก็มี silver silver 3 silver 2 silver 1แล้วก็จะเป็น gold นะครับถัดมาเป็น gold 3 gold 2 gold 1แล้วก็เป็นแพลตินัม3 2 1เช่นกันนะครับ เฮ้ยโดนแล้ว นี่ครับ ulti เราแต่ตอนนี้เรายังไม่ค่อยแรงนะครับ จากแพลตินัมนะครับก็จะเป็นเนี่ยแหละครับเป็น diamond เนาะ ก็ถือว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ เยอะพอสมควรนะกว่าจะมา โอ้โอ้โอ้ โอ้โหเอ้ยมาเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว แวนแวนไม่ดิแวนแวนแวนเพื่อนเขาแล้วแวน โอ้เมื่อกี้ผมโดน stun ไปนะครับ เข้าไปช่วยเพื่อนไม่ทันนะครับ อุ้ยโดนครับโอ้ไม่น่ารอด โอเคครับ โอ้โห ดูสกอร์ครับ 0-4 <laughs> เอาแล้วไงครับ เอาแล้วไง <laughs> ไม่เป็นไรครับถือว่า จะถามว่าไม่เป็นไรมันก็ไม่ใช่นะ <laughs> ต้นเกมฝั่งเราตายไป4ตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปทำอย่างอื่นดูนะครับ เมื่อเลนล่างเรายืนไม่ค่อยได้เนี่ยเราก็จะลองไปช่วย เป็นการช่วยเหลือเลนอื่นเนาะ เพื่อว่าเราจะแย่งชิงความได้เปรียบกลับมานะครับ นี่ครับเราต้องเป็นคนเดินเกมครับเพราะว่าฝั่งเราเหมือนโดนกดนะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเดินเกม ไปช่วยเพื่อนๆดูว่าผมจะทำสำเร็จหรือเปล่า ครับตอนนี้เราก็มายืนกลางเนาะเพราะว่า ล่างไอตัว โดนแล้วนี่ครับน่าจะตายนะ โอเคครับนี่ครับ นี่ครับความน่ากลัวของไอ ตัวโลกินะครับ มันจะมี stun 2 stun นะครับถ้าเรา stun ให้เพื่อนได้เนี่ย เพื่อนเพื่อนก็จะแบบสามารถเก็บ kill ไปได้ไม่ยากนะ เนี่ยมันเก่งครับเก่งในทีมเอ้ย โอ้โหไอเจ้านี่แรงมากเลยครับ โอเมก้านะเดี๋ยวผมรอจังหวะก่อนเนี่ยต้องหาทางดีอย่าเข้าต้องห้ามเข้ามั่วนะครับ เนี่ยครับต้องโซนให้เพื่อนไว้ ต้องใจเย็นนะครับต้องใช้สมองเล่นนะตัวเนี้ย ถ้าเราไปเดินเข้าดุมดุมดุมเดินไปเดินไปตายนะครับ ครับบนน่าจะมีเรื่องนะครับ มาแล้ว เรามาช่วยแล้วเพื่อนไม่ต้องกลัว มีเราอยู่ไม่ต้องห่วง เอาละครับผมเดินมาแล้วเนี่ยครับข้างล่างเราก็แบบให้แวนเฮลซิง solo lane มาเลยครับเนี่ยครับเราจะเปลี่ยนแผนเราจะไม่ไปยืนกับแวนละเพราะว่า ยืนมันจะเหมือนเป็นการ เอ้ยเพื่อนเอาแล้ว เหมือนเป็นการดูดเวลนะเพราะเราตายไปเยอะแล้วนะเราตายไปหลายครั้งแล้วเราก็ให้แวนไปยืนตัวเดียวแล้วเลเวลของเขาจะได้เพิ่มขึ้นนะครับเพราะเขาเป็นตัวที่ต้องใช้ของนะในการเนี่ยครับเราก็ใช้ skill ในการ ช่วยเพื่อนนะครับตัวของเราเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยครับเห็นผลแล้วพอผมมาเดินเกมนะครับ อุ้ยเพื่อนตายวะ เดี๋ยว ตันนะโดนไหมอุ้ยไม่โดนน่าจะได้นะ เอ้ยโอเคครับได้ครับ เนี่ยครับ คือถ้าเรายืนเลนไม่ได้นะครับเราอย่าไปแบบ พยายาม ทำอย่างอื่นนะครับเพื่อประโยชน์ของทีมนะเนี่ยครับมาเดิน เลนนะ ไปโรมมิ่งนะครับ แล้วก็ ให้เจ้าเพื่อนของเรานะปึ๊บเนี่ยครับล็อกไปแล้วโอ้ย จะหนีรอดไหมเนี่ยปั๊บดักไว้โอเคครับ น่าจะเอ้ยโหวิ่งไว <laughs> เร็ววิ่งเพื่อนเพื่อนหนีไป หนีไปเพื่อนเดี๋ยวข้าจะยอมตาย โอเคครับไม่น่าจะรอดนะเจอแบบนี้ เนี่ยก็ทำพยายามแบบ สร้าง damage ให้เพื่อนให้เยอะที่สุดนะครับ นี่ครับเป็นผู้สละชีพ นี่ครับโอ้โหเพื่อนสุดยอดมาก เนี่ยครับเป็นการแบบยื้อครับยื้อเวลาครับเพื่อรอให้เพื่อนมาถึงนะครับแล้วก็ไม่ตายอย่างไรประโยชน์นะ เห็นไหมครับการเล่น ตอนนี้ก็ไล่มาแล้วครับจากการที่ผมได้ไปเดินเกมนะ6-7 ละ เนี่ยครับสังเกตที่ score support ของผมนะ6ตัวที่ทีมเราได้มาเนี่ยเป็นผมช่วยเหลือไป6ตัวเลยนะครับ คือผมมีส่วนร่วมในเกมทั้ง6ตัวเลยนะ ถือว่าสุดยอดมาก โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไป นี่ครับ โอเคครับ เนี่ยครับ พอล่างแบบเริ่มมีของ พอเขายืนตัวเดียว เขาก็จะเริ่ม ได้คิวนะ เอ๊ะแต่ตอนนี้โดนไล่มาแล้ว แต่ผมจะไปทันไหมเนี่ย โอเค ผมมาแล้ว ปั๊บ วางไว้ โอ้โห นี่ครับ ล็อกแล้วครับ ปุ๊บ โอ้ ค่อนข้างคน โอ้ย มองไม่เห็น โอเคครับ นี่ครับ นี่ครับ ดักหน้าครับ นี่ครับ เป็นไงครับ สุดยอดมาก ฮิวให้เพื่อนหน่อย ปั๊บ โอเคครับ เป็นแฮตทริกของทาร่าไปนะครับ นี่ครับ ความน่ากลัวของไอ้เจ้า ตัวโลกินะครับ คือถ้ามันได้อยู่ teamfight นะ มันจะเป็นตัวที่น่ากลัวมากเลยนะครับ เพราะว่า คือแบบสร้างประโยชน์ให้ทีมได้หลายอย่างมากนะครับ ทั้ง stun ทั้ง slow ทั้งโอ้อะไรเยอะแยะมากมาย ถือว่าเป็นตัวที่ เก่งนะ เก่ง สำหรับคนที่เล่นเป็นนะครับ ถือว่าเก่งมาก คือไปคอย skill ให้เพื่อนนะ อุ้ยติดติดติด ตอนนี้โอ้สกอร์เรากลับมานำแล้วครับ จากต้นเกมที่เรา โดนไป 0-4 เนี่ยครับ เอาแล้ว ปั๊บ นี่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับ เราต้องอยู่หลัง เราอย่าพยายามอย่าไปตายก่อนนะครับ นี่ครับ ล็อกไป นี่ครับ combo ครับ เป็นไงครับ นี่ครับ เป็นการสร้างความได้เปรียบให้กับทีม สวยงามครับ ก็ถือว่าทีมทำได้ดีนะครับ ถือว่าต้นเกมเราจะโดนกดไปพอสมควรนะ นี่เราก็น่าจะกลับมาได้ละ โอ้ย โดน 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 อุ้ยอุ้ย โอ้ พลาด ผมโดนสตันน่าจะตายนะ ไม่น่ารอด โอเคครับ โอ้ ผมพลาดครับ ตานี้ ไม่ให้ตานี้สิ จังหวะนี้ <laughs> เอาเพื่อนเข้าไปตาย sorry เพื่อนๆ <laughs> เราผิดไปแล้ว คือเมื่อกี้แบบผมไม่นี่ไง ผมนึกว่ามันมีคีย์อยู่ในนี้ตัวหนึ่งในป้อมแบบเดินไปพอดี แล้วป้อมมันตีผมปุ๊บ แล้วโดนสตันไว้ในป้อมเลยหนีไม่ทันนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ตอนนี้สกอร์ก็ 15-12 นะครับ ส่วนสกอร์ของผมก็จะเป็น 2-32 เนาะ เป็น kill ไปได้2ตัว ตายไป3นะครับ แล้วก็ support ไป12นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ยัง พอได้แหละ ตอนนี้เพื่อนเราก็เริ่ม จะนี่แหละ เริ่มจะสู้ได้แล้วแหละ ของกลางเกมละ ผ่านไป9นาทีละ นี่ครับ มาออแล้วครับ เนี่ยสังเกตเราต้องยืนหลังนะครับ เราเป็นตัวไอ้นี่เป็นตัวเวทที่แบบมีความบางนะครับ เป็นตัวคอยโซนให้เพื่อนนะครับ นะครับ เราจะให้แทงเดินนำหน้าไป แล้วเพื่อนมาไหนกัน บัตเตอร์ไฟน่าจะตีไอ้เจ้ามังกรอยู่นะ เนี่ยครับ โอเคครับได้มังกรมาแล้ว เอาเจ้านี่ไหมเอาไหมเพื่อน เอาคองไหม โอ้ยไม่ได้ไม่ได้แล้วมันมาแล้วโอเคหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเพื่อนหนีก่อน ลิปโป้เอาไงลิปโป้ลิปโป้โดดแล้ววะ ลิปโป้เอาวะ <laughs> ตั้งใจ เมื่อกี้เห็นมันเห็นใครแวบๆเดี๋ยวเราจะโลไปข้างบนนะครับด้านบนมันด้านบนจะมีมวย เราวิ่งมาแล้วครับตอนนี้เรามี buff ของมังกรอยู่นะครับ เมื่อกี้จะเห็นเป็นไฟ เวลาเราตีสัตว์อันนี้ครับสัตว์ในตำนานของ เอ้ยแต่ละตัวนะครับมัน เอ้ยผมโดน slow อะ กดไม่ได้เนี่ยโอ้ยโดนใบ โอ้โห คือถ้าเราตีสัตว์ในตำนานนะครับ เราจะได้ buff เนาะแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็การตีไอ้เนี่ย golem นะครับไอ้มันจะมีสีแดงกับสีฟ้า สีแดงคือมันจะได้เป็น red นะครับเห็นด้านล่างสังเกตด้านล่างไหมสังเกตด้านล่างของไอ้บัตเตอร์ไฟกับแวนเฮลซิงนะ ตอนเนี้ยไอ้บัตเตอร์ไฟอ่ะมันจะมีนี่อยู่เว้ยมีเป็น red เว้ยอุ้ยอุ้ย นี่ครับดูล็อกให้เพื่อน นี่ เรียบร้อยครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โห damage โอ้เป็น double kill ของผมไปนะครับ แล้วก็ยังพูดไม่จบเนี่ยเห็นแวนเฮลซิงไหมสีฟ้าเนี่ยจะเป็น blue เนาะแล้วก็มีสีแดงเป็น red คือไอ้เจ้า red เนี่ยมันจะทำให้ตีติดอันนี้ครับติด สถานะนะครับ ติด burn นะครับติดไฟ ส่วนน่าจะชนะนะครับตอนนี้ <laughs> โอเคครับชนะไปแล้วครับ ส่วนไอ้เจ้า blue นะมันจะได้ mana นะครับเป็น regen mana เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจะไม่หมดนะ โอเคครับก็เป็น win ของทีมเราไปนะครับเป็น MVP ของเจ้าลิปโป้ไปนี่ครับ นี่โอ้โหสุดยอดมากครับขึ้นมาได้แล้วครับเป็น Diamond Rank <laughs> ไงครับ bunnynew นี่ครับเป็น win streak ครับ ชนะติดต่อกันนะครับชนะนี่ไม่ได้ฟลุกนะครับ <laughs> ชนะ5ตานี่ไม่ได้ฟลุกนะครับฝีมือครับอ๋อ ธรรมดาที่ไหน โอเคครับตอนนี้ก็ได้ขึ้นแล้วเนาะ <laughs> ก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา จะดูฮีโร่กันที่เรามีนะนี่ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคมีเพื่อนชวนมา <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปเล่นกับเพื่อนกันนะครับบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ